4 ประตูออโต้ค่ะ รับรองว่าคันนี้ซื้อไปพร้อมใช้เลย เพราะว่ามีในส่วนของตัวด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นสปอยเลอร์ข้างหลังนะคะ เป็นแบบเหล็กนะทุกคน หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วขออนุญาตลืมนะทุกคน อ่ะ คันนี้เป็น MG EXTENDER Grand X ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 และที่สำคัญต้องบอกว่าคันนี้ตรวจ Full Inspection เรียบร้อยแล้วนะคะ รองรับตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม รับประกันเลขไมล์แท้ ถ้าวันนี้อยากได้ 4 ประตูออโต้แล้วก็เป็นรถปีใหม่ปี 2020 นะคะ ทุกคนค่ะเลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากนะ และที่สำคัญเนี่ย ราคาเงื่อนไขคือดีมากๆ หน้าร้านขายอยู่ 387นี่ลดราคาหน้าป้ายให้เหลือ 357 ค่ะ งบออกรถ 0% ได้เลยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 ถึง 7,000 กว่าบาทต่อสัญญา แต่ว่าได้รถแบบนี้นะ ทุกคน ตัวนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของตัวระบบช่วยลงทางลาดชัน ระบบการเลื่อนไถลนะคะ โหมด Eco แล้วก็โหมด Power รับประกันว่าขับสนุกแน่ๆและใครที่แบบต้องเอาไปใช้งานขนของนี่เขาก็ติด ส่วนของตัวนี้ ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับบาร์ด้านหลังเนาะเอาไว้ขนของไว้ทำอะไรก็ตามนะคะ เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วก็คือพร้อมใช้งานได้เลยสำหรับเจ้าตัว EXTENDER คันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคันนี้ค่ะ สามารถจิ้มลิงก์มาตามคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยนะ